แบบนี้ทั้งหมดเท่าไหร่โอ้โหอะไรนะปัง โอเค ดอกนี้เป็นรางวัล mega ดอกนี้นะ รับมา400รับมา400หรือเปล่าอ่ะมาแล้ว3
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นตามแต่อย่างใด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
สเวดากองปองรากบียินดีต้อนรับเข้าสู่ Fortuna Channel แค่อยู่ฟ้า PJ88 ทุกคนวันนี้นะจ๊ะ Vampire Claim นะเสน่ห์ของแวมไพร์ทุน 500 bet ที่ 5 ไปก่อนเลย กดหมุนเองไปเลยท่านผู้ชมรัวๆเคด้วยมาดอกนี้ โอ้อยู่ดีๆก็อยากจะนึกเล่นเกมนี้ขึ้นมาไม่รู้เป็นอะไรสงสัยคิดถึงแวมไพร์รับมา 6.5 ท่านผู้ชม โอ้โห ดอกนี้เป็นรางวัลก็ตกไปที่ 240ท่านผู้ชม โอเค bet 10แล้ว bet 10แล้วนะจ๊ะโอ้โหเอาสวยงามจริงๆนะ scatter ยังไม่มาโอ้โหสองตัว scatter เป็นรูปปากของแม่สาวแวมไพร์นะท่านผู้ชม10มาแล้วนะจ๊ะโอ้โห ดอกนี้รับมา 21อุ้ยมีทอนทุกดอก scatter 3ตัวแบบนี้อ้าวจึ้งแล้ว จึ้งแล้วตัดแล้วท่านผู้ชมเป็นแก้วเลือดของเรานั่นเอง มาดื่มไม่หยุดไม่มีสุดกันเลยนะจ๊ะโอ้โห ดอกนี้นะจ๊ะโอ้ย30ท่านผู้ชม อีก7รอบที่เหลือของเราโอ้โหปึ๊บปึ๊บมาแตกมาเป็น30จัดมานะจ๊ะโดน4ตัวสกีหน้าไงเงือบเลยท่านผู้ชมโอ้โหอ้าวมาแล้ว3แถวแบบนี้ทั้งหมดเท่าไหร่โอ้โหรับมา100ท่านผู้ชมถ้า4แถวเมื่อไหร่นะโอ้แล้วถ้า5แถวเมื่อไหร่นะปัง โอเคดอกนี้เป็นรางวัล mega ไปเลย400ท่านผู้ชมโอ้โหเกินพันแล้วอ่ะดีกว่าที่คิดแม่งความจริงอยากเล่นพอดีน่าจะมี sense ว่าแม่งจะแตกนะจัดมาดอกนี้นะรับมา400เป็นรางวัล mega เหมือนกันนะผู้ชมไปจัดต่อจึ้งๆเลยนะแบบติดถ้ำอ่ะถ้ำแวมไพร์โอ้โหแวมไพร์แบบนี้ก็ชอบดูทั้งเลือดดูทั้งซับเลยท่านผู้ชมรับมา400เป็นรางวัล mega โอ้โหเหลืออีก3รอบเนี่ย อีก 2-3 รอบเนี่ยขอแบบว่า3แถว4แถวได้หรือเปล่าอ่ะมาแล้ว3แถว100ท่านผู้ชม4แถวสักทีจะดีใจโอ้โห อันนี้2แถวปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นเท่าไหร่ท่านผู้ชม30ยิงรัวมากโอ้โหดอกนี้โคตรเก็บเลยวะกำไรมาประมาณ 2,000 นะท่านผู้ชมตอนนี้นะจ๊ะกำไรเกือบ 2,000 จอดไว้ที่ตรงนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ Fortune ด้วยนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย